ตัวต่อมานี่จะเรียกได้ว่าเป็นตัว พระเอกของเรานะครับ และผมเองก็ชื่นชอบในตัวนี้มากๆ นั่นคือ Versace หรือ Gianni Versace ตัวนี้เป็น The Top Secret หรือเป็นตัวท็อป ของ อ่าคอลเลกชันใน หลายปีแล้วแหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่ามัน มันมันสวยงามมากๆครับ ด้วยความที่มันเป็นผ้าไหม อิตาลีนะครับ แล้วก็มีความเป็นเลื่อมๆนิดๆนะครับ มีความเป็น art อย่างนี้นะครับ ด้วยทรวดทรงตรงนี้นะครับ มีความเป็นแบบเล่น แนวสไตล์นิดนึงก็คือเป็นไหล่ตก แต่มันมีความเป็น art คลาสสิก กระเป๋าเนี่ยมีความเป็นแบบว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิมนะครับ เนี่ยนะ ใหญ่มาก แต่แต่แต่ตัว body เสื้อนะครับ จะอยู่ประมาณไซส์ M หรือไซส์ L เท่านั้น แล้วตัวไหล่เนี่ยครับ มันจะมีความเป็นตก มันทำให้คนที่ชอบในความเป็นแบบใส่ oversize แบบ art อย่างเงี้ย ผมว่ามันเท่มากเลยนะ เนื้อผ้านี้นะครับ คือถ้าเป็นเนื้อผ้าประเภทเนี้ย นี่เห็นไหมครับว่า นี่ มันเป็นผ้าไหมครับ ด้านด้านหนึ่งสีหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้สีนี้ นะครับ คือถ้าราคาในช็อปเนี่ย ประมาณ สามหมื่น up จนถึง ห้าหมื่น เลยก็ว่าได้นะครับ Gianni Versace ก็ มาไม่ค่อยซ้ำใครนะครับ หากใครเป็นสาวกแบรนด์นี้ก็แนะนำเลยนะครับ Gianni Versace Make in Italy แท้นะครับผม ตัวนี้ ใครเป็นสาวก Versace หรือว่าเป็นคนที่อยากจะลองสัมผัส ของ Versace เรามีเข้ามาแล้วนะครับ เรามีเข้ามาให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ ตัวนี้ หรูหรามากๆนะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับ มีแล้วนะครับ ลองมาเยี่ยมแวะชมได้เลยนะครับ
ช่องทางการติดต่อกับทางร้าน ไอ ดี Line at sign Golffy two hand มี at sign ข้างหน้าด้วยนะครับ ไอ ดี สำรอง Golffy underscore two hand เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม เก้า Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทู แฮนด์ เชิร์ต เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กอฟฟี่ ทู แฮนด์ ดอท คอม เว็บไซต์และแอปพลิเคชันขายดี .com ไอ ดี ร้าน Golffy two hand เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน shopee dot com ไอ ดี ร้าน Golffy two hand สินค้ามีอัปเดตตลอดเวลา ถ่ายจากสินค้าจริง รูปจริง สต็อกเอง ขายจริงส่งจริง ไม่มีโกง ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์
หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ